โอ้ยไม่ไหวมั้ง กูว่าทางไม่รอดว่ะ
เออว่ะกูว่าลมว่ะเลี้ยงไก่ท่าจะ work ว่าพี่คุงเล่นอย่างนี้จะไม่รอดหรอวะ
ขอบคุณมากครับผม อ๋อขอบคุณนะครับสำหรับเสียงปรบมือแล้วก็คำขอบคุณสำหรับทุกๆท่านนะครับขอบคุณครับเจอกันใหม่ครับ
เป็นไงล่ะพี่คุง <laughs> ผมว่านะพี่บางอย่างอ่ะเราจะทำอะไรมันก็ไม่เหมาะกับเราหรอกผมว่าอย่างพี่นะไปตกปลาดีกว่าพี่คุง
จริงว่ะ
<laughs> โอ้พี่คุงร้องงี้ลาวอ่ะ
อย่ามายุ่งกับกูอ่ะกูจะลาว แม่เมื่อวานกูไปเห็นในขอทานดีกีตาร์อยู่ป้ายรถเมล์ เสียงขี้เลกว่ากูอีกเยอะ มันยังได้เงินเยอะแยะเลย กูไม่เห็นจะกลัว
เอาอำเปล่าพี่คุงโอ้ย
เฮ้ยไม่ได้อำเรื่องจริง
ไปคนเดียวแล้วงั้นน่ะ
บ้า
เฮ้ยพี่แล้วงานผมอ่ะ
เออ ไม่เป็นไรหรอกถ้าเขาไม่ให้คืน ก็ถือว่าเป็นค่าโง่ของเราไปซะ
อ๋อ
ต่อไปนี้จะให้ยืมใครจะให้เงินใครยืม พี่จะบอกไว้เราต้องรู้หน้าและรู้ใจเขา
อ๋อ
คนเราเดี๋ยวนี้มันมองหน้าไม่รู้ใจ อย่าเพิ่งไป
อืม
ซีเรียสอะไรกับมัน แล้วต้องรู้ด้วยว่าการที่เราจะช่วยเนี่ย เราจะเดือดร้อนไหม เราต้องรู้อย่างนี้ด้วย ไม่เป็นไรต่อไปนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนไปแล้วกัน
อ๋อ
รู้เปล่า
ยิ่งฟังยิ่งงงแต่ก็โอเคพี่
อุ้ย มานอนนอน พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่เว้ย นอน
อืม เนี่ยนะ กูว่าคนเรามันก็เหมือนกับตัวละครตัวหนึ่งแล้ววะชีวิตเราเนี่ย พรุ่งนี้มึงตื่นขึ้นมามึงก็จงคิดซะว่ามึงอยากจะเป็นตัวอะไร มึงอยากจะทำอะไร แล้วมึงก็ทำให้มันดีที่สุด กูว่านะพรุ่งนี้มึงคิดดีกว่าว่ามึงจะทำยังไงให้มีความสุขอ่ะ อย่าไปเครียดกับเรื่องเงินเลยหมีของนอกกายว่ะ
เฮ้ยพอพอพอนอนดีกว่าว่ะ
ครับพี่คุง ไหมพี่
อาจมีบางครั้ง เมื่อเธอได้ฟังเพลงเหงา เป็นเพลงที่ทำให้เธอเศร้า ให้เธอเสียใจ แต่ใน บางครั้ง บทเพลงก็ทำให้สดใส เธอหัวเราะและยิ้มได้ เมื่อเธอได้ฟัง เพราะทุกเพลงที่มี นั้นมีเรื่องราวผ่านใจของฉัน ขอบคุณเสียงเพลงที่มีที่ทำให้เราพบกัน และอยากให้เราได้มาร้องเพลงนี้
พี่คิดว่าเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งผมต้องใช้จ่ายค่าอะไรบ้างทั้งค่าไฟค่าน้ำแล้วต้องค่าใช้อีกเดินทาง คิดว่าเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งผมต้องใช้จ่ายค่าอะไรบ้างทั้งค่าน้ำค่าไฟค่าเดินทาง แล้วพอเงินเดือนออกปุ๊บโค้ชมันก็กินแต่เหล้า แล้วผมก็ยังไปกินกับมัน
ฉันเราได้ร้องเพลงด้วยกัน
พี่คิดว่าเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งผมต้องใช้จ่ายค่าอะไรบ้าง แต่ค่าน้ำค่าไฟก็ต้องใช้ ไหนจะค่าเดินทางค่าอะไรอีกแล้วพอเงินเดือนออกไอ้พวกมันก็ชวนเนี่ยกินเหล้า ก็ไปกินกับมันตลอดจนเงินเนี่ยไม่เคยจะเหลือเลยพี่
เมื่อเธอได้ร้อง ผ่านเสียงดนตรีที่สอดคล้องเป็นบทเพลงที่มีท่วงทำนอง ให้เราร้อยเรียงกันไป เพราะทุกเพลงที่มี นั้นมีเรื่องราวผ่านใจของฉัน ขอบคุณเสียงเพลง
โหลครับเฮียเอ้ยไม่เอา
ที่ทำให้เราพบกัน และอยากให้เราได้มาร้องเพลงนี้
สวัสดีครับเฮีย
ที่ดีไว้
เป็นไงครับ
อย่างนั้น
โอนแล้วใช่ไหมครับ
เราจะร้องเพลงด้วยกัน
ครับผมขอบคุณมากๆครับเฮียแหม
และแม้ว่าคืนวัน
ครับผมได้ครับ
จะผ่านพ้นไปและต่อจากวันนี้
โอ้ยรออย่างนี้มันจะรอดเหรอวะ
วันไหน เก็บเวลาที่ดีไว้กับฉัน
พอเหอะพอเหอะลงมา
เราได้ร้องเพลงด้วยกัน
พอพี่พอ
บทเพลงในใจที่เราร้องนั้น
โอ้ยรออย่างนี้ไม่ต้องรอ
โอ้ยไม่ไหวมั้ง
ไปพร้อมกัน
โอ้ยไม่ไหวมั้ง
มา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 พี่คุงมา
แต่ขอบคุณมากครับไปครับ
ไม่ไหวว่ะ
เอาใหม่ได้ไหม ขอบคุณครับนะครับ สำหรับ
เพลงที่มี นั้นมีเรื่องราวผ่านใจของฉัน
ขอบคุณมากครับผม
เป็นไงล่ะพี่คุง
ขอบคุณเสียงเพลงที่มี
ผมว่าบางอย่างไม่ได้เหมาะกับ
ที่ทำให้เราพบกัน ไม่อยากให้เราได้มาร้องเพลงนี้เก็บความรู้สึกที่ดีไว้
เป็นไงล่ะพี่คุง ผมว่านะพี่บางอย่างอ่ะเราจะทำอะไรมันก็ไม่เหมาะกับเราหรอก
อย่างนั้น เราจะร้องเพลงด้วยกัน
กูก็อยากโดน
และแม้ว่าคืนวัน
เมียชีวิตเราอย่าง
จะผ่านพ้นไปและต่อจากวันนี้วันไหน จะเก็บเวลาที่ดีไว้กับฉันเราได้ร้องเพลงด้วยกัน เป็นบทเพลงในใจที่เราร้องมันไปพร้อมกัน วันไหน เราได้ร้องเพลงด้วยกัน เป็นบทเพลงในใจที่เราร้องมันไปพร้อมกัน